เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเป็นคลิปของ FIFA Online นะครับผม FIFA Online 4 หรือที่เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น FC Online คลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิว แพ็คของกิจกรรม Buddy Play Together นะครับ กิจกรรมเล่นกับเพื่อน 2 คนนะครับผม โดยหลักๆแล้วก็จะมีพวกการ์ดบวก8เนี่ยแหละครับ มาให้ดูกันว่า ตอนนี้นะครับมันมีแพ็คมาลดราคาลดถึง 89% จากราคา 150,000 FC เหลือ 15,500 FC นะครับผม ซึ่งเราก็จะมาซื้อครับว่าคุ้มค่าไหมกับเงินที่จะจ่ายไป โดยประมาณอยู่ที่ 150 บาท มาครับ ไปซื้อกันเลย เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะมีแถมการ์ดลุ้นบวก8ใบนี้ไปด้วย จากกิจกรรมนะครับ และภารกิจคู่หูครับ การ์ดลุ้นบวก8เช่นกัน และมีลุ้นถึงปี 24 TOTY ด้วย เอาละครับ ไปดูในเกมครับผม เราก็มารับของรางวัลกันก่อนนะครับ รับเลยครับผม มาเริ่มที่การ์ดแพ็คโค้ชฝึกฝนนะครับ การ์ดแพ็คโค้ชฝึกฝนก็จะได้การ์ด Defense Midfield แล้วก็ Forward มานะครับ เป็นการ์ดโค้ช6ดาว เรามาเริ่มที่การ์ด Defender กันก่อนเลย การ์ด Defender นะครับ จะมี พี่เขาควาย ทักษะร่างกายเพื่อการปะทะมาให้แล้ว1อัน มาดูกันครับว่าจะได้อีก2อย่างเป็นอะไร เปิดปุ๊บ ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีการประจำตำแหน่งแล้วก็มีน้องงูสไลด์นะครับผมก็พอใช้ได้ครับผม ไปกันที่การ์ดมิดฟิลด์นะครับ การ์ดมิดฟิลด์ก็เช่นเดิมครับผมมีการปะทะมาให้แล้วเปิดเลยครับ เป็นการ์ดกองกลางมิดฟิลเดอร์ ได้เป็น มีหวอมาแล้วก็มี การเอาบอลกลับมานะครับผมถือว่าไม่รู้สิผมใช้ไม่ค่อยเป็น มากันที่การ์ดแทนได้ของแล้วครับ การ์ด Special Coach Forward นะครับ6ดาว กองหน้า ขอดีๆ ขอเป็น First Touch ฮึบ นี่แหละครับของดีเลย มี First Touch เข้ามาด้วย ถือว่าสมบูรณ์แบบ นี่ครับสุดสมบูรณ์สมบูรณ์แบบ มากันที่การ์ด BP กันบ้างนะครับ การ์ด BP ก็นี่แหละครับ ได้มา 10,000M เรียบร้อยครับผม 10,000M เปิดไปเลย มาที่ไฮไลท์ของเราดีกว่าครับ การ์ดลุ้นบวก8นะครับ โดยขอเป็นการ์ดพวกแบบลุ้นบวก6ถึงบวก8 5ถึงบวก8อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ การ์ดไปนี้ก่อนเลย Overall 96ลุ้นบวก6ถึงบวก8ไปครับ ไปแรก Let's go จะได้เกิน 10,000M สักใบหรือไม่ ไฟเย็นบวก8ไหม ผมลืมชื่อคนนี้จริงๆนะครับ ลืมชื่อมาก การ์ดลุ้นบวก5ถึงบวก8นะครับ Overall 96 เหมือนเดิม ไปครับใบที่2 เข้ามาแล้ว โอ้ไม่ถึง 1000 M เป็น มารุยันเฟลนี่นะครับล่างไม่หัวฟูโอ้โห PVTR ครับผม การ์ดใบต่อไปนี่ก็เป็น 96 เหมือนกันบวก6ถึงบวก8ใบที่3นี่ครับไปเลย ไปนะครับ คอนลาดไลเบอร์บวก6โอ้ my god เอาเป็นการ์ดใบนี้ก่อนนะครับมี PMC มี PE 21มี PEBS โอออก96บวกลุ้นบวก8ครับผม ไม่ใช่รู้สิบวก8แน่ๆอยู่แล้วไปครับผม ไฟเย็น PE 21เป็นคิมเพนเบ้นะครับ ใบรองสุดท้าย มี P Cap EBS E 21โอ้เอา96ขึ้นไปบวก8ขอหมื่น M ได้ไหม ถึงหมื่นเถอะ โอ้ไม่ถึง B Cap มอยเซนเดอร์เหรอครับเป็นคนฟินแลนด์ด้วย ต้องขออภัยผมไม่รู้จักเลยครับ และครับผมนี่ไฮไลท์ของเรา การ์ดปี24 TOTY นอมินี <laughs> ไปครับ เกินหมื่นไหม เจงบง แบมบ้าเหรอแซมบ้าไม่รู้จักเลยครับเป็นโก GK ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ กิจกรรม Baddy Togerther นะครับราคาแพ็คก็ลดราคา 89% เล่นกับเพื่อน2คน จาก 150,000 FC เหลือ 15,500 FC นะครับ เพื่อนๆที่เติมไปนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับได้คุ้มค่า กว่าผมไหมหรือว่าเกลือกว่าผมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ